สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับเอาคลิปนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศครับผม มา เบิง องุ่นครับเมืองอุดร เพิ่นกระปลูกองุ่นได้ครับพี่น้อง มีหลายสายพันธุ์นี่ องุ่นดำ โอ้ ของแท้ได้ครับนี่ ของแท้ ครับ องุ่นดำ เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งกันลูกน้อยๆมัน หลายครับ ครับ เอา คลิปนี้ครับผม กับชม บรรยากาศไปนํครับพี่น้องเนาะมานำเสนอตัวเลขไปนํ ครับสำหรับแนวทาง ตัวเลขในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องเป็นแนวทางตัวเลขของ ปูเจ็ดสองครับผม ปูเจ็ดสองเพิ่นก็มี อ่าเลขเด่นโอ้แม่นอีหลีเด้อครับผมเลขเด่นของเพิ่นเพิ่นเอามาให้ เก่ามาเชียร์ก็ส่งมาทุกงวดแล้วครับผม งวดว่างหันเก่ามาเชียร์ก็ได้ลงไปอยู่ครับครับงวดว่างหันปูเจ็ดสองครับพี่น้องเนาะที่เก่ามาเชียร์ได้ลงก็คือศูนย์กับหนึ่งครับผมครับศูนย์ ขึ้นบน หนึ่งลงล่างครับผมหนึ่งอยู่ล่างศูนย์อยู่บนครับ งวดนี้ก็ได้มาแล้วเด้อครับผมเป็นแนวทางเบิ่งครับพี่น้องเนาะพร้อมกับชุดพิเศษปูประกบคู่ให้พร้อมครับ เอา สำหรับเลขเด่นบนล่างเนี่ยก็ถือว่าแม่นได้อครับผมเขามาเชียร์กัน ปูส่งมาให้แล้วครับส่งวิธีเฮ็ดพร้อมครับผมวิธีทำสูตรนำ ครับ เขาดีมากครับผมเขาดีอีหลีครับพี่น้องเนาะ ครับสองตัวมาหนึ่งตัวเรื่องเทียกับไป บนไปล่างคือยังงวดว่างหันนะครับผมแยกกันไปบนไปล่าง ครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปูเจ็ดสองเด้อครับผม เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปูครับที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้อง ครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยครับ เอา โอ้ต้นองุ่นครับผม ต้นบ่ใหญ่เด้อครับผม ซื้ออยู่บ้านต้นใหญ่ๆครับผม เพิ่นว่าเป็นต่อเป็นกิ่ง อันนี้เป็นต้นที่ว่าเพิ่น ปลูก เป็นธุรกิจได้ครับผม งามงาม อันบางแปลงก็สุกบางแปลงก็ หัวก็เกิดครับผมเป็นเม็ดน้อยๆหน่วยน้อยๆก็มี เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทีนึงครับผม พวงสวยๆครับ ดกคักครับพี่น้องเนาะ ดกมากครับผม นี่ครับ ของแท้ครับผม ของแท้ เอาเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะจังค่อยไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งครับผม แปลงนี้ก็กำลังสิอ่ามีสีเฮิมๆแล้วครับพี่น้องเนาะมีสีเฮิมๆออกมาแล้วนี่ครับผม ของแท้ครับผมครับ สวนองุ่นกุณดาครับพี่น้องเนาะอยู่อำเภอเมืองนี่แหละครับผมอยู่ตำบลโนนสูงครับพี่น้อง สวนองุ่นกุณดา โอ้ครับผม งามงามมันเชี่ยเบิ้งเปียก็งามเปียตัวนี้งามงามเอาส้มไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปเบิ้งตัวเลขครับนี่ครับเอาไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมนี่ครับ เลขปู่เจ็ดสองครับงวดว่างหันปู่ให้ศูนย์กับหนึ่งครับพี่น้องเนาะไปทั้งบนทั้งล่างเด้อครับผมเลขเด่นของปู่นี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับปู่กับโอ้ดีครับผมปู่ส่งมาให้แล้วก็แถมยังบอกวิธีคำนวณพร้อมครับพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์ก็ลองเฮ็ดตามปู่ย้อนขึ้นไปครับผมเข้ามาต่อเนื่องครับผม แล้วก็งวดล่าสุดนี่ครับปู่ก็ให้ศูนย์กับหนึ่งครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คงจะเห็นแล้วครับผมว่าไปทั้งบนทั้งล่างครับผมศูนย์ไปบนหนึ่งไปล่างครับส่วนตัวประกบนี่ปู่กับจัดให้พิเศษเด้อครับผมลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะสองตัวบนล่างปู่เจ็ดสองครับผมศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าสามครับผมไปได้ทั้งบนทั้งล่างปู่ขีดเส้นใต้ที่ศูนย์สามเด้อครับผมแล้วก็สามตัวครับพี่น้องเนาะห้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์เก้าครับผมห้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์เก้านี่แหละครับพี่น้อง แนวทางตัวเลขปู่เจ็ดสองครับก็มาเชียร์กะต้องถือว่าการันตีกับว่าใดครับพี่น้องเนาะครับเพราะว่าเฮ็ดสุดน้ำปูเดินไปย้อนหลังแล้วก็งวดว่างหันก็เฮ็ดกับเข่าศูนย์หนึ่งครับผมกับมาทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งงวดนี้ก็เลยเสียมันอยู่ครับผมว่าเก้ากับศูนย์นี่ต้องมีให้เห็นแต่ว่าเป็นคนละสูตรกับเลขล่างอย่างเดียวได้ครับผมเลขล่างที่ว่าได้หนึ่งสองหนึ่งสองแล้วก็มาเก้าศูนย์งวดนี้เป็นคนละสูตรกันกับปู่ได้ครับผมเพราะว่างวดว่างหันสูตรเลขล่างหนึ่งกับสองบ่ชนกับปู่ครับผมปู่ได้ศูนย์กับหนึ่งครับแต่ว่างวดนี้มาชนกันก็เลยมีความมั่นใจว่าเก้ากับศูนย์นี่ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็ว่ากันตามสูตรเด้อครับผมว่ากันตามสูตรครับ นี่แหละครับผม พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภไปนำกัน เก้ากับศูนย์ครับ เอาครับพี่น้องครับผม เลขเต้นนี่เดินดีมากเลยครับผมครับ งวดนี้ได้เก้ากับศูนย์ครับพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นคนละสูตรเดียวกันกับที่ว่าดังๆได้ครับผม ที่ว่าสูตรเลขล่างเก้ากับศูนย์นี่คนละสูตรครับผมเพราะว่า อ่าเก้ามาเชียร์กับเฮ็ดเป็นทั้งสองสูตรครับพี่น้องเนาะครับเฮ็ดเป็นทั้งสองสูตร แล้วก็ ที่มาที่ไปคนละสูตรเลยแล้วก็ย้อนหลังไปกับคนละสูตรคือกันครับผมบ่เกี่ยวกันเลยเพราะว่างวดว่างหัน อ่าสูตรที่ว่าล่างมัก ล่างที่ว่าเดินดีๆครับผมว่างหันได้ หนึ่งกับสองครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าปูได้ศูนย์กับหนึ่งนั่นครับผมคนละสูตรแล้ว แต่ว่าบังเอิญบางงวดนี้ ชนกันเก้ากับศูนย์คือกัน ครับกับบ่แน่เด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าชนกันหลายสูตรครับพี่น้องเนาะเก้ากับศูนย์นี่ อาจจะมาครับผม เพราะว่าสูตรปูนี่เป็นสูตรบนล่างครับผมสูตรบนล่าง มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับผม ครับ เท่ากับว่าเก้ากับศูนย์นี่มีสิทธิ์จะไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ครับ บ่ว่าตัวใดตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับเอา ส่วนตัวประกบก็ตามที่เก่ามาเชียร์ได้ลงไปได้ครับผมพิจารณาเบิ่งเอา เพราะว่า ที่ ลงให้ก้อนหน้านี้สิเป็นเหล็กเด่นอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะตัวประกบปูกับมีคือกันลองเบิ่งครับผม งวดนี้ครับปูกับไหมาถึงสองตัวสามตัวครับผม เอา ชมบรรยากาศความงามต่อครับผม เอาท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมมีโชคไม่ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ครับเลขของปูก็ถือว่าเด่นเดินดีมากเด้อครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ